ขอบคุณครับ
มีอีกไหม
ขอบคุณครับ
เท่าไหร่แล้วคะ
อ๋อ
แปดพัน แปดพันเก้าค่าข้าวต้มมัดแปดพันเก้านะคะ
อะไรนะ ใจรัก
ประตูไปแล้ว
ขอบคุณมากครับ ไม่หน่อยพี่หน่อยเมื่อดวงใจมีรัก ได้เจ้านกโผบิน บินไปไกลแสนไกล
ผมน้องยาวขึ้นนะ
อะไรที่มองไม่เห็นเลย น้ำเท่าไหร่ก็รอของแม่ป้อม อ่ะบริหารปอดไปเลย ขอบคุณมากครับ อ่านออกไหมลูกขอให้เขาให้เขารักเธอ
แม่จิตรภาสามร้อยค่ะแม่โสภาสามร้อยค่ะ
เปลี่ยนซ้ำไปซ้ำมาอย่างนั้นเลย ให้เขารักเธอแต่เธอรักเขา
ขอบคุณนะคะ
เอาได้ได้ครับยังคงเป็นเงาเจ้าในใจหน้า ได้ครับแม่ต้องสามเลยนะ ได้ เธอสั่งให้รออาจารย์ครับเธอสั่งให้รอ ฉันต้องรอ อย่างมีจุดหมาย และไม่มีใคร ทำให้ใจ เธอเปลี่ยนไปแน่นอน พอไหม ไม่พอพอเถอะหลายเพลง กระท่อมของพี่เดี๋ยวนี้ไม่มี เจ้าแล้วรักบอยดูพ่อจมูก รักบอยเลี้ยงและสิ้นแวว รักลาจากแล้ว ไม่มา ตอนกระท่อมไพร เคยมีขวัญใจข้าวข้าว แต่จากท้องไร่ไทยนาเพื่อย้ายกินข้าวกับสาวเพียงลอ ใช่ใช่ได้ผมเก็บจดหมายที่หลัง ที่เป็นคนไกลได้ครับ
ที่หลังตอนไหนวะ ไปลองที่บ้านมั้ง
อ่ะสามสิบเดี๋ยวมาก่อนแล้วกัน
แม่วันเพ็ญสองร้อยค่ะ
อะไรนะเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาฝั่งนี้เดี๋ยวทวงเพลงหมดแล้วเดี๋ยวเดี๋ยว โอเคก่อนครับ พอทราบอายุควันตาน้องเอ๋ยที่มานั่งทำตาปริบปริบ น้องอายุ ถึงร้อยเลยเหรอแม่เปิดร้อยเลย ยังสวยยังติ่งยังตึงตึงต่างน้องเลยขาวจากขาวดังอามวย ยิ้มยังหวานเสียด้วยตาป่วยยังมองตาแป๋ว โอ้ใครจะเชื่อว่าแม่บุญเหลืออายุมากแล้ว ห้าสิบยังแจ๋ว แจ๋วโดนอาลี โอ้แม่มะพร้าวเรือปากน้องเลยมา
คุณย่าสงขลาสามร้อยค่ ขอบคุณนะคะ
เรามาก่อน หกสิบโอ้ยแก้มหกสิบ หกสิบดูสิยังสวย โอเค เจ็ดสิบนะได้จัดให้ ของใครจะเชื่อว่าแม่บุญเหลืออายุมากแล้ว เจ็ดสิบยังแจ๋ว แจ๋วก็โดนหน้าจี
ไม่หนูติดรอบแล้ว
โอ้แม่อกงามละตันน้องได้มามันเท่ามาก่อนยี่สิบ โอ้ยแก้มสองหยิบ ยี่สิบดูสิยังสวยห้าสิบเจ็ดสิบ กับข้าวเพียบเลยวันนี้ มาทุกแล้ว ไม่ต้องไปซื้อเอาแล้วไม่กลับไปเนี่ย
คุณแม่ชวนคิดสองร้อยขอบคุณนะคะ
ยิงเสร็จนี่ตัวเรื่องเลยเนี่ย เออไฟสาดมาร้อยเมตรก็ไม่เห็น เห็นที่เห็นตัวเรื่อง
แป๊บนะคะทุกคน
แม่นึก
หยิบน้ำให้แม่กิน
นึกไม่ออกแม่ที่ไหน
เก็บกันหมดแล้ว แม่วันนี้สาสามร้อยค่ะ
โอเคครับผม อ่ะ ผมหากันต่อครับไฟกำลังมาเหลือสองเพลงเพลงเร็วนะครับอย่าปล่อยให้เธอลอยคอ
เปิดเด้อ
บางนวลไม่มีใครแก้ให้เลยตรง ง่วง ไอ้นี่หายไปไหนนวลอยู่ไหน
โอ้ยแล้วคนนี้ต้องยืนข้างหน้าหนูแบบนี้เหรอเขาเป็นกาดปะเนี่ย ลูกร้องหามงกุฎ มงกุฎอยู่ไหนเนี่ย เล่นไปก่อนมงกุฎให้ใส่ทีหลัง
เมื่อราชอาณาจักรตัวน้ำบางไม้นะแม่ดักน้ำเนื้ออ่อน
โอ้ ยคุณลุงคนนี้ทำไมยืนบังกล้องหนูล่ะ
เราคงใจเราอ่อน
หงุดหงิดแล้วนะ
เปลี่ยนรักเปลี่ยนจนนอนไม่นึกนวลหรอกนะจะมีร้ายแน่แท้
ไปแล้วไปแล้ว หลบเองเด็ก หล่อเต็มที่แล้วมั้งน่ะ
เมื่อชายที่
เอาไปนอนเถอะ
ใจ จะปล่อยเธอลอยนวล
ไปแล้วไป มาด้วยกันมาด้วยกันไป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  ไปแล้วไปแล้วไปแล้วค่ะ
รูปพัน
หนูเมื่อยจะแย่แล้ว
น้อยน้อย
เล่นกับเขาอีก
ส่วนสูงสูงพอสมควร ผิวมาในตาเธอชวนและสร้างความปั่นป่วนในมวลหมู่ชายซ่อนเล็บเหมือนเสือซ่อนลายจะเจอเธอที่ไหน อย่าปล่อยเธอลอยนวล อันที่จริงผมนั้นเป็นปัจจัยยังรักง่ายหมดจำยัง ที่ตัดใจไม่ตายก็ เพราะเปลี่ยนรถเหมือนรถไฟเปลี่ยนตัว
อะไรของมันวะ
ไม่ใจมาด่วนในเรือนเวลา บอกให้รู้ว่าอันตรายถ้าเจอเธอที่ไหน อย่าปล่อยเธอลอยนว
วันนี้ไม่มีปืนนะคะ หนูห้ามแม่แม่ซื้อปืนให้น้องนะคะ มันส่อถึงความรุนแรงนะคะ มันไม่เหมาะนะคะ ก็เลยไม่ให้ซื้อปืนหน้าเวทีเล่นนะคะ
ที่ลมนั้นยัง
ให้น้องไปเล่นที่บ้าน
ยังรักยังอะไรในบทรักอันยาวอยู่ไม่ตัดใจไม่ตายก็จะ เปลี่ยนรักเหมือนรถไฟเปลี่ยนทุกวันน้ำเม็ดใจทางด่วนเรรัวเรือลาย
มันไม่กินหรอก ไม่ไม่ไปเล่นกับเพื่อนอ่ะ
บอกให้รู้
ไปเล่นกับเพื่อนมันบอกว่าซื้อมาให้ไรอันกิน
ว่าอันตรายจะเจอเธอที่ไหน
คืออะไร ไอ้ไม้ตาเดียวนะ
จะปล่อยเธอลอยนวล
เอาไปเล่นที่นั่นดิไปไม่เอา
จะปล่อยเธอลอยนวล
คุณย่าส่งขาหนูจดเรียบร้อยแล้วนะคะ
จะปล่อยเธอลอยนว ล
หนูจดแล้วนะ ของใครเน็ตช้าก็มาบอกหนูทีหลังนะคะ
แม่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  เมื่อกี้มัวแต่คุยกับแม่เลย
ย่าส่งขาอ่านไปตั้งนานแล้วค่ะ
อ๋อ ขอบคุณครับให้แม่แม่บอกว่าฝากให้ท่าดึงดาว เขาอยากเห็นในไลฟ์สดอยากเห็นท่าเต้นดึงดาว สภาพหนูให้อะไรเป็นไปหมดอย่างนี้ ของน่าทำ
ก็ต้องมองไลฟ์สดเองไลฟ์สดใครล่ะ ขอบคุณมากนะคะ
เป็นแม่
ขอบคุณทุกคนนะคะ
ฟังไว้ก่อน แต่ความจริงโอ้ไม่สูงแล้ว แต่ความจริงคือ ดาวนี้ไม่ดึง ไม่
อายอายอายด้วย อายด้วย
ลูกชายแห่งชาติ ลูกชายแห่งชาติมาดึงดาวอยู่ ไม่แต่ไม่ตลกนะ มีนั่นตันทองอยู่ น้ำหนักกัน ไม่มาด้วยดีนะ พูดตัวหนัง ฝากของแก้มพี่ลิงด้วยคุณคุณหอมว่าทำไมล่ะ เขาก็ต่อยหน้าอยู่นี่ รับรางวัลนะครับอ่ะรักคุณยิ่งกว่าใครมอบกล่องดวงใจไว้ที่คุณครับ ได้ครับใครติดตามได้จะติดตามคุณ เอาไม่อยากให้คุณเห็นใจไม่อยากให้ใครเห็นคุณ เอาผมเฝ้าบนบานทำบุญก็กลัวว่าคุณ จะเปลี่ยนใจ ปิดปากได้ก็จะปิดปากเดี๋ยวคุณรักหากว่าและจากไร ปิดจมูกไม่ให้ได้ยินผมไม่ได้ยินเสียงใคร ปิดประตูห้องใจใจใจจะอยู่ข้างในสองคนกับคุณ รักคุณเสียยิ่งกว่าใคร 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 ผมไม่โกรธนะเพลงโอนตกรอบไปแล้วนะครับเราจะมาเคลียร์จดหมายกันที่ขอมานะ จะไม่เล่นเดียวจบ มีรอเนี่ย
แม่ดาห้าร้อยขอบคุณนะคะ แม่ดากุหลาบเหลืองห้าร้อยค่ะ
เรื่องคนกล หายใจไม่เต็มปอดนะเมื่อกี้ พบไม่ได้ป้าถ้าร้องไม่ได้ร้องเพลงอะไรก็ได้น้องจะจัดให้ นะเอาใจกันด้วย เสียงที่พูด พบไม่ได้เออฉันจะทำยังไง ในสัญญาเธอตกลงไว้ด้วยกันลองพบกันดู หอยหลอดผัดฉ่าไม่เกี่ยว น้อยขอเพลงพบรักก่อนน้ำโพและขีดค่าเพลงสู่มัดจำ ขอขีดค่าไม่เอาไม่เอาสู่มัดจำจูบบ่อยแล้ว จูบปากเปื่อยแล้วมันร้อนในแล้ว อะไรนะ จูบไม่หวานยังไม่ได้เขียนมา เอาเพิ่มนะเพิ่ม ผมระบาดเพราะพี่เป็นหนุ่มลุ่มเจ้าพระยาล่องเรือไปขายปลาเดินทางมารอ
เน็ตแม่กุศลทิพย์ช้ากว่าหนูนะคะหนูอ่านไปนานแล้วนะคะเน็ตแม่ช้ามากเลยนะคะ
โต มือพี่ไว้
แม่ดากุหลาบเหลืองห้าร้อยหนูอ่านไปแล้วนะคะ
อยู่น้อง ได้ ในเวลามีจำกัด สวัสดีครับอาจารย์คนเล็กขอเพลงในฝันฝันเหมือนเดิมเธอเลือกใคร ฉันรู้ว่าเธอเหงาตั้งแต่เขาไม่จากไป ฉันรู้เธอวุ่นวายต้องการใครสักคน คนที่คอยปลอบโยนให้เหตุผลช่วยผ่อนคลายขอบคุณครับ ได้เพลงเดียวนะครับ ฝันเหมือนเดิมไม่ต้องรักเธอฟ้าแต่ขอให้รักเธอ
เดินไปดิ แม่สุวรรณีหนึ่งพันขอบคุณนะคะ
ไม่ต้องมีเพิ่มเติมแต่รักไม่น้อยลงไปไม่ต้องรักจนช่วยรักตราบที่ฉันนั้นยังหายใจขอให้เหมือนเดิม ขอให้เหมือนเดิม ความเป็นใจ รับอันตรายมาเพิ่มขอบคุณมากครับ ได้ครับเดี๋ยวแล้วเดี๋ยวที่ทีละเพลงนะ ความเป็นใจแต่นั่นเมื่อกี้นึกฝั่งนึกนั่งพอดีคุณแม่ที่พึ่งคนไกลเหลือแค่ความคิดถึงเป็นที่พึ่งสุดท้ายยามที่คนอยู่ไกลไม่มีข่าวคราว ความเป็นใจหากมีใคร คนนั้นเขาทำใจเธอให้เปลี่ยนเปลี่ยนแปลงไป จากใจ เพราะใจเธอทำให้เศร้าบอกความจริงฝากไปของใจใครคน
ให้อันใส่แมสด้วยนะคะ
ขอ
หนูจะเตือนนะเด็กแม่งดื้อ
แต่เธอ ครับ
ดื้อมาก สองงานแล้วนะคะ
พูดจาก ครับ
บอกเลยหนูบอกทุกคนเลย
ลิ้นกับฟัน เริ่มเลือดแตกแล้วพี่โดน
ไม่ใส่ไม่ใส่
อ่ะเดี๋ยวขอเพลงช้าสักเพลงก่อนนะฮะ ล่องเรือหารักครับ รู้สึกเลย แม่ ทำมาให้หน่อย ให้ถือขอเพลง ของคนในใจ แม่ร้องได้ไหมล่ะ
แม่กุศลทิพย์หนูรู้ หนูเห็นหมดนะแม่แม่บอกช้ากว่าที่หนูเห็นนะแม่ไม่ต้องพิมพ์มาก็ได้นะคะ
ขอตอนนี้นะ ร้องไห้ทำไม โอ้โห ทำตาใหม่ร้องไห้ด้วย
หนูเห็นก่อนข้อความที่ แม่จะขึ้นมานะคะ
โอ้โห ทำตาเสร็จตาข้างหลังเดินมาร้องไห้เลย โอ้โหทำตาหายตัวไม่หายตัวไป
ขอจองเป็นแรงใจ
ไม่มีแต่นะ ร้องไห้หรือพาใหม่นะอา
อ้อยเบาได้เบานะ อ้อยเบาได้เบานะอ้อย เดี๋ยวจะจับไปโรงพยาบาลแล้วเนี่ย
ไม่ต้องร้องนะแม่ ขอจองเป็นแรงใจ ขอ จองคนดีอย่าร้องเป็นแรงใจ จะทำให้เธอเห็นได้ได้ ทั้งใจ ที่ให้เธอ ในหลายชาตินี้เกิดมาทั้งทีก็ได้รักเธอจะก้าวสวรรค์กันเสมอวันที่ได้เธอมอบหวัง ที่ว่า ร้องด้วยนะ
ร้องไห้จริงเลย
อ๋อ หมอโทรตามกูผ่าใหม่รอบนึง แล้วตามเข้าไปจะแผล ผ่าใหม่รอบนึง ไม่ต้องร้องนะ นะครับต้องร้องด้วยนะ แหมเป็นเด็กสิบแปดนะ หมอโทรมานะร้อง อ่ะเพลงสุดท้ายนะครับค่ำคืนนี้ ขอบคุณแฟนเพลงครับ
บายอดค่าข้าวต้มมัดเด้ได้เท่าไหร่วะแม่
ขอจัดค่ำคืนนี้
หนึ่งหมื่นสอง หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยเดี๋ยวไปใส่มาลัยซะเลยเนี่ย น้องไม่ร้องเพลง
ปิดจ็อบกันในค่ำคืนนี้นะครับกับขอบคุณแฟนเพลงครับผมนะครับผมแต่ว่าต่อจากผมมีพี่ชายผมคนหนึ่งรออยู่นะครับพี่เอฟอิ่มบุญครับผม
อะไรนะ น้องไม่ร้องเพลง น้องไม่ร้องเพลงรักเก่านะคะ ให้ไหม จะให้พรุ่งนี้แหละที่พี่อยากไม่มีอารมณ์ให้ หนูจะรอไปเป็นของพรุ่งนี้นะแม่แม่ทุกคนนะคะค่าข้าวต้มมัดนะ ยอดวันนี้นะคะ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยนะ หนูจะเอาไปรวมของพรุ่งนี้นะคะ
ขอกราบขอบคุณ ที่ได้รับให้ การุณจากแฟนเพลง ผมแสนปลื้มใจ หายวังเวง เมื่อแฟนเพลงให้กำลังใจ น้ำใจไม่ตรีจากแฟนเพลงทุกปี ปราณีหลั่งไหล ผมขอฝาก ไรอันเอาไว้
ไม่เป็นไรไม่รู้
โปรดแฟนที่ยังเรื่อยมา
ไม่เป็นไร มันมาตั้งแต่ปืนสั้นที่โรบินสันแล้วแล้วหนูว่าโดนมาหลายคอมเมนต์มากที่บอกว่าอย่าเอาไปเล่นเพราะลูกเป็นศิลปินมันเป็นความรุนแรงมันก่อถึงความรุนแรงไง
ขอ
หนูก็เลยจะห้ามทุกคนนั่นแหละ
โอ้แฟนเพลง
ไม่เป็นไร
ไม่เคย
เล่นไปเลยหน้าเวทีอะลูกสนุกไม่เป็นไรเลยมีอะไรเราคุยกันได้
ไม น้องผู้ฟัง พ่อน้ำยิ่งใหญ่ เป็นแรงใจให้
ให้พี่เอารถมาตั้งลำออกไหม
ดัง โอ้ เท วาสถิตฟ้าฟ้ายิ่งใหญ่ คงไว้บ้างเถิดนา
จอดที่เดิมนะเดี๋ยวพี่จะตั้งลำออก
ขอจงเชื่อใจ ไว้เถิดว่า รักวันวา ไม่ลืมแสน
ถ้าเก็บของ เดี๋ยวไปข้างหลัง เดี๋ยวพี่ต่ายเขาจะไปรถแล้วเราไปหลังเวที แล้วไปเอาอะไรไหม ไม่ไหม ไม่อะมีเหรอ
ขอ อยู่
เอากลับไปเถอะเดี๋ยวพรุ่งนี้งานเดียวเอง
แฟนเพลง ไม่เคยคิดว่า
เราอ้อมไปรอหลังเวทีไหม
ที่ดังกว่าใครใคร รักคุณผู้ฟัง
เก้าเก็บไปทำไมเรา
พ่อน้ำยิ่งใหญ่ ที่เป็นแรงใจให้ผมดัง
เดี๋ยวน้องจะต้องนั่งมอเตอร์ไซค์ออกไปนะคะ
โอ้ เทวา สถิตฟ้า ยิ่งใหญ่คงไว้บ้างเถิดนา
เจ็บนะ
ขอ
สามีเธอปวด
จงเชื่อใจ
เรา ไปเราไปหลังเวทีจะได้เก็บเสร็จแล้ว
ไว้เถิด
ไปเราไปหลังเวที
รักวันวา
เก็บพัดลมเก็บพัดลมเก็บไปแล้วเก็บ
ไม่ลืม แฟนเพล
ของแม่รัฐเอาให้แม่รัฐ
ง
ขอบคุณทุกคนมากๆนะ เดี๋ยวถ้าพรุ่งนี้หนูตื่นเช้านะหนูจะไลฟ์สดมาไลฟ์ของพรุ่งนี้ด้วยนะคะ
ขอบคุณครับผมขอบคุณทุกท่านนะครับมา
ถือตะกร้าแม่เอาวาง
อยู่ต่อนะครับอยู่ต่อเลยที่กลับนะ มีเอสอิ่มบุญรอมอบความสุขให้ทุกท่านอยู่นะครับแต่ตอนนี้ขอเซลฟี่นะฮะ
ก็ไปหลังเวที ทุกคนคะหนูหนูไป
ขอบคุณมากครับผม
ทำธุระของหนูแล้วนะ